ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อวันศุกร์ที่เราได้มีการคุยกับคุณประกิตในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเทคนิคนะคะ อาร์ เอส ไอ ที่ต่ำในรอบ สิบ ปีนี้ใช้ Time Frame Daily หรือว่า Time Frame Week คะ
เอ่อ รายวันครับ
Daily นะคะ
ครับ
อาร์ เอส ไอ อยู่ต่ำในระดับนั้นเลยเหรอฮะ เมื่อวันศุกร์
สิบเจ็ดปีครับ
อืม
ตอนนี้สิบเจ็ดปีแล้วพี่
ค่ะ สิบเจ็ดปี
ครับ
<laughs> โอ้แม่เจ้า
คือสิบเจ็ดปีแห่งความหลัง
เท่าไหร่วันนี้ อาร์เอสไอของ Daily
เอ่อ ตอนนี้มันประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ
ค่ะ อืม ในรอบ สิบเจ็ด ปีนะคะ ใช้ Daily ดูนะคะ
ครับ
ย้อนไป
ครับ
อ๋อ ค่ะ อืม วันศุกร์คุณประกิตบอกว่าวันจันทร์มันน่าจะเด้ง แต่วันจันทร์มันไม่เด้ง
โอ้ วันศุกร์เราคุยกันว่าเราคงไม่กล้าลองแล้ว
อืม
เพราะลองแล้วโดนนะครับเพียงแต่ว่าคาดหวังว่าสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะต้องมีการเด้งบ้าง
ค่ะ ค่ะแต่
นะครับ แล้วก็ เอ่อ มองว่าไม่ได้มองถึงขนาดว่าวันจันทร์จะเด้งนะครับพี่
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามองว่าจะเด้งก็คงลองไปแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ่ะ
ครับพี่
ถ้า ถ้างั้นเองเมื่อมองว่า อาร์ เอส ไอ มันยืนอย่างนี้ มัน มันยืนต่ำอย่างนี้ มันยืนได้นานไหม โดยปกติมันต้อง
คือคือ คือโดย โดยตามหลักแล้วเนี่ยมันเหมาะกับการที่เราจะเข้าไปเบส
ค่ะ
นะครับ ก็ถามว่าน่าเบสไหมเนี่ย มัน มันก็น่าเบสนะครับ
ค่ะ
ก็มี มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้เนี่ย เอ่อ ผมมองว่าถ้าจะเข้าลองตรงนี้ก็คงอาจจะต้องตัดขาดทุนให้ไวนะครับ ก็คือเน้นลองตัดขาดทุน
ค่ะ
แล้วก็ลอง แล้วก็ตัดขาดทุนนะครับอย่าไปยื้อถ้าเวลามันมีการเทลงมา
ค่ะ
แต่เชื่อว่ามันลงมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงมา สิบสองจากสามวัน สิบเปอร์เซ็นต์ กว่า
ค่ะ
นะครับ ผมว่ามันเป็นการลงที่ค่อนข้างเร็วนะครับโอกาสฟื้นตัวในระยะสั้นเนี่ยมันจะมีนะครับ
ค่ะ
ก็การลองเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่า
อืม
เอ่อ สามารถทำได้ เพียงแต่ว่าไม่อยากให้ลองตอนนี้ ถ้าจะลองเนี่ยนู่นรอเกิน
ค่ะ
แปดร้อยสิบ เดือนนะครับ เราค่อยลอง
เท่าไหร่นะ
ครับ แปดร้อยสิบ
อ๋อ ให้มันผ่านไปก่อนจากจังหวะนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม รอ รอที่ไปแตะที่ แปดร้อยสิบ จุดก่อนนะฮะ
ครับ ครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ทำไมต้องไปรอแตะที่ แปดร้อยสิบ คะ
ครับ เอ่อ อย่างน้อยๆเนี่ย ถ้ากลับไป แปดร้อยสิบ นั่นหมายความว่า อินเด็กซ์ เราจะขึ้นไปเกิน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
นะครับ เอ่อ เชื่อว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์ตอนนั้นก็คือน่าจะมีสัญญาณการไล่กลับขึ้น ปตท.น่าจะต้องมีการไล่กลับขึ้น
ค่ะ
ถ้ามันมีการไล่กลับขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็น่าจะมีโมเมนตัมวิ่งต่อนะครับ การเปิดลองน่าจะได้เปรียบ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราจะอยู่ในภาวะที่อาจจะขึ้นแค่แป๊บเดียว โดนขายทำกำไรลงมาอยู่ เราเข้าไปลองเราก็โดนอยู่ดี
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะครับ
รอรอ index ยืนให้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
ยืนให้ได้ไม่ใช่ให้ด้วย <laughs> เมื่อกี้ index วิ่งไปที่พันสองร้อยเจ็ดสิบแล้วล่ะ
ครับ
แต่เอาไม่อยู่ถอยกลับมาอีกใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม ก็หมายความว่า
เนี่ย ก็รอ
ทางลง
รอก่อนดีกว่านะครับ
อาการอย่างนี้อ่ะเช็คซิเช็คซิตรวจสุขภาพซิว่าพันสองร้อยเจ็ดสิบยืนไม่อยู่แตะหนึ่งครั้งแล้วก็ลงมา
อะไรนะครับพี่
ไอตัว index นะคะ พี่กำลังดู index นะคะ
ครับ ครับ
มันแตะไปที่หนึ่งสองเจ็ดศูนย์แล้วมันลงมาอีก หมายความว่ายังไงฮะ
ก็โดนขายทำกำไรไงพี่ แปลว่าแรงซื้อมันไม่ได้แกร่งนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมก็รอให้ทุกอย่างมันผ่าน
ค่ะ
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ก่อนดีกว่า นั่นหมายความว่าปตทเนี่ย อาจจะวิ่งกลับนะครับ ไปเกิน เอ่อ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ตรงนั้นมันน่าจะเซฟกว่าที่เราจะเข้าไปเบสตรงนี้นะครับ
ค่ะ ปตทต้องวิ่งกลับไปที่สองสองศูนย์
ใช่ มันถึงจะหลายอย่างภาพมันถึงอาจจะดูดีขึ้นนะครับ
อืมงั้นภาพวันนี้ก็ไม่มีทางที่จะเข้าไปในตลาดใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับพี่
วันนี้กลยุทธ์ที่คุณประกิตแนะนำก็ต้องยังไงฮะ
รอก่อน ถ้าฟิวเจอร์ก็คือรอก่อนนะครับ
อ๋อรอ ฟิวเจอร์รอนะฮะ
ใจเย็นใจเย็นครับ
อืมอืม
short ก็คงไม่อะแหละนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า long เนี่ย ผมก็รอตามดีกว่านะครับ
ค่ะ รอตามดีกว่าปลอดภัยกว่า ส่วนหุ้นที่คุณพูดถึงว่าหุ้นที่ลงหนักๆแล้วมันน่าจะดีดขึ้นมา
ครับ
ที่มองไว้ก็คือหุ้นกลุ่มไหนนะคะ
อะไรนะครับพี่
หุ้นที่คุณประกิตดูว่ามันน่าจะดีดกลับขึ้นมา เป็นกลุ่มไหนที่จะดีดไปได้เร็วสุด
ตอนนี้พลังงานครับ กับปิโตรเคมี แล้วก็พวกพลังงานทดแทน
ค่ะถ้างั้นก็
ก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวเด็ดกลับเร็วนะครับ เพราะว่าเราต้องยอมรับก่อนว่าในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ตัวที่กดดันก็คือตัวพลังงานกับปิโตรเคมี
ค่ะ
นะครับ ก็ถ้าจะฟื้นก็คงหวังฟื้นในสอง สองกลุ่มนี้ แล้วก็พอผ่านพ้นวันพรุ่งนี้ดีไม่ดีสื่อสารก็จะมาช่วยด้วยนะครับ เพราะจริงๆแล้วการเปิดลองอาจจะได้เปรียบนะครับ
อ๋อ อืมอืมยังไง เสี่ยงไหมล่ะ
เอ่อผมขอรอดีกว่า
อืมอืมค่ะก็ได้
แปดร้อยสิบ ไม่เป็นไรหรอก
แปดร้อยสิบ
ครับ
<laughs> ทีนี้ในการรอหุ้นกลุ่มอื่นๆ อย่างเช่นปตทต้องรอสองร้อยยี่สิบตาม
ครับ
แล้วกลุ่มสื่อสารล่ะคะ
กลุ่มสื่อสารเนี่ย ผมว่ามันน่าเบสแอดวานซ์อยู่แล้วนะครับ แอดวานซ์นี่น่าเอามาก
ตรงไหนคะ Best Advance
ซื้อ ซื้อตรงนี้ก็ไม่น่าผิดอะไรนะครับ เพราะว่าในแง่ของ เอ่อ valuation เนี่ยก็ถือว่าถูกจนน่าสนใจ upside ก็เปิดกว้าง สี่สิบห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้น High Dividend Yield ด้วยนะครับ เพราะตรงนี้ก็เก็บได้นะครับ
ตรงนี้ที่ว่าเก็บได้ตรงไหนล่ะ
ก็ตรงนี้แหละที่จะซื้อสะสมตรงนี้ก็ไม่น่าเกลียด
ร้อยเก้าสิบ
นะครับ ครับ
เมื่อเช้าลงไปร้อยแปดสิบเจ็ดห้าศูนย์
ครับ
ตรงนี้กะกะกะยังไงคะตัว Advance
ถือไว้ยาวๆ
โอ้โหปิงไม่ได้ถือยาวๆอีกแล้ว
ครับ
ร้อยเก้าสิบนะ
ครับคือคือเราไม่ได้มองว่าถือแล้วมันซื้อแล้วมันต้องเด้งเลยแต่ว่าผมว่าณเวลานี้มันก็ได้เวลาน่าซื้อมันลงมาเยอะในอนาคตมันอาจจะลงอีกไหมมันก็ลงอีกแต่เราเก็บได้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาได้ขึ้นเก้าร้อยมามีตั้งขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย มีตั้งขึ้น สองพันหนึ่ง เนี่ยโอ้โหในขณะเดียวกันถ้าเกิดคู่แข่งขันเขาอ่อนลงเช่น ดี แท็ก อ่อนลงเนี่ย market share มันก็ต้องโยกมาที่เขาอีก
ลูกค้าก็ต้องไป
โอ้โห
Advance ใช่ไหมฮะ
ใช่ยกเว้นว่าอุตสาหกรรมมันจะแข่งเดือดมีแจ๊สเข้ามาอย่างเงี้ยมันมันอาจจะมันอาจจะทำให้อุตสาหกรรมต้องมานั่งเรื่องของ
อืม
price war กันมากขึ้น
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าโอเคมีแค่ Advance to ดีแท็ก
True
เหมือนเดิมเนี่ยผมว่า Advance เนี่ยอีกหน่อยเนี่ย market share มันมีแต่ใหญ่ๆขึ้นนะครับ
อืมอืมอืมมันมีแต่ได้ไม่เสียใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม ทีนี้พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะที่เขาจะมีการประมูลในส่วนของสื่อสารนะฮะ
อะไรนะครับใช่ครับอ๋อใช่ครับ
กสทช ที่จะมีการประมูลพรุ่งนี้
ครับ
พรุ่งนี้หุ้นกลุ่มนี้มันน่าจะผันผวนยังไงไหม
อะไรนะครับพี่
พรุ่งนี้หุ้นกลุ่มนี้น่าจะมีการผันผวนยังไงไหมคะ
เอ่อผมว่าไม่ลงละเราก็รอขึ้นยกเว้นว่าประมูลนานนะครับเกินสองวันเนี่ยเขาก็จะเดากันได้แล้วว่าแปลว่าใบราคาใบประเมินมันก็คงไอ้ต้องเกินสี่หมื่น
อืม แสนล้านไหม อืม
ซึ่งซึ่งถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คงหนักนะครับ
อืมอืมแต่เห็นทางด้านเลขาธิการกสทช ระบุนะคะว่าที่ประมูลกันสี่ห้าหมื่นล้านถือว่าถูกกว่ารอบที่แล้วด้วยนะ
เอ่อผมคิดว่าไม่น่าจะเกินสี่หมื่นนะพี่เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยสล็อตมันแค่สิบเมกเองมันไม่ได้เหมือนตอนขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย ที่สล็อตละสิบห้าเมก
อ๋อพันแปดเยอะกว่า
นะครับ ใช่อย่างที่สองเนี่ยเอ่อด้วยความที่คลื่นมันเอ่อเก้าร้อยนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในที่จะใช้สัญญาณในพื้นที่ระยะสั้นเนี่ยมันไม่สูงเท่า หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย
อ๋อพันแปดคม
ราคามันไม่น่าจะไม่น่าจะแพงกว่านะครับพี่
อ๋อ อืมอืมอืมก็สิบเมกเอาลูกค้าเก่ามาใช้บริการก็เต็มแล้วนะ
คือจะเป็นลูกค้าเก่าไหมอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าแต่ละเจ้าเนี่ยตอนนี้ยุทธศาสตร์ก็คือต้องสะสมคลื่นให้มากที่สุดนะครับแล้วก็เอาใครเอามีคลื่นเพื่อมาพัฒนาได้มากที่สุดคนนั้นก็จะได้เปรียบ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ ก็พรุ่งนี้ก็ตะลุมบอลสื่อสารนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าจะถามปิงเรื่องฟิวเจอร์ก็ไม่ได้เนาะเพราะปิงไม่เอาละ
ไม่ใช่ไม่เอา
รอ
รอ
จ้ารอรอรอ
รอรอ แปดหนึ่งศูนย์มาผมก็เคาะอย่างสบายใจ
<laughs> ค่ะอ่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่เอาไงพี่ก็ปล่อยเขางองแงงไป
เออเออ
นะครับ
อ่ะแล้วทองคำเอากับเขาไหมล่ะ ขึ้นเลย
ไม่เอา
ไม่ชอบเหรอ
ไม่เอา
กองทองเขาขายดีนะ
ครับ คือคือซื้อทองตอนนี้ผมว่ามาซื้อบางกอกแอร์เวย์ดีกว่าพี่
เอาเอาทำไมไปซื้อบางกอกแอร์เวย์ล่ะคะ
เป็นหุ้นที่เรากลับมาชื่นชอบมากๆเพราะว่าราคาน้ำมันเราก็เห็นอยู่พี่มันต่ำขนาดนี้ใช่ไหมครับ
เออ ค่ะ
จริงอยู่ณปัจจุบันเนี่ยบางกอกแอร์เวย์อาจจะทำ hedging ไปเยอะแล้ว แต่ว่าถ้าเจอน้ำมันต่ำเนี่ยผมว่าเขายิ่งต้องทำ hedging เพิ่มอ่ะ
อืม
นะครับก็นั่นหมายความว่าเขาจะใช้ราคาในระดับต่ำอย่างนี้เนี่ยยาวไปทั้งปีหน้าเลยนะครับ คิดว่านะผมคิดว่าเขาต้องทำในแง่ของการป้องกันความเสี่ยงในระยะยาวมากขึ้นนะครับ ก็เป็นประโยชน์นะครับใช้น้ำมันถูก
เห็น เห็นว่าได้ดีเพราะบางกอกเอเว
เป็นปี
hedging สั้นกว่าชาวบ้านเขาไม่ได้ hedging ยาวนี้
เอ่อปีนี้ปีนี้ปีนี้คือระยะหลังเขาไม่ hedging หรือ hedging น้อยมาก แต่ปีหน้าเนี่ยเขาเริ่ม
อ่า
hedging แล้ว
อ่า
ถ้าทำอย่างเงี้ยถูกต้องก็คือมา hedge เอาตอนราคาต่ำไงครับ ถ้าราคาน้ำมันขึ้นเขาก็ไม่ต้องกลัว
อืม อืมไม่ใช่นี่ราคาต่ำทำไมไปเฮดทำไมแล้ว
เอา hedge สิพี่
มันต่ำอยู่
เพราะว่าถ้าเกิดเราทำสัญญาไว้ล่วงหน้าพี่ก็เท่ากับว่า
ค่ะ
เรายินดีที่จะใช้ราคาน้ำมันในระดับนี้
ค่ะค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วปีหน้าเนี่ยต่อให้น้ำมันมันฟื้นตัวเขาก็ไม่ต้องกลัวแล้ว
อืม อ๋อ อ่าอ่า
ที่ผ่านมาเนี่ยเวลา
ไม่ต้องกลัวว่าหล่นอีก
ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทจดทะเบียนหลายๆบริษัทเนี่ยชอบไปเก็งกำไรพวกสินค้าคงเหลือ
อืม
หรือไปเก็งกำไรพวกวัตถุดิบโดยการที่ไป
ค่ะค่ะ ค่ะ
hedging ตอนที่ราคามันสูง
อ๋อค่ะค่ะ
พอไป hedging ราคาสูงราคาตกก็โดน
โดนสต็อกอีกเนาะอืม
ครับ
อ่ะก็เจอก็รักชอบพอ บี เอ บี เอ รอบนี้นะเท่าไหร่เพราะมันขึ้นมายี่สิบสามก็สูงแล้วนะ
เอ่อมูลค่าพื้นฐานเราอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ
พื้นฐานนะฮะ
ใช่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอีกยาวแล้วก็ชอบมากครับ
ถึงจองไหมเนี่ยยี่สิบหกบาทอะ
ก็สาธุครับพี่เดี๋ยวได้เวลาแล้ว
<laughs> บี เอ จะทะลุเหนือจองไหมเนี่ย
อืม
คนจองยังติดกันตึมเลยนะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องเริ่มมองแล้วพี่สยาม
ค่ะ เอาใหม่อีกแล้วเหรอปิงตัวนี้เนี่ยชอบเหลือเกิน
มาอีกแล้วเพราะว่า มันใกล้แล้ว
ค่ะ
นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะประกาศหรือยังนะครับพี่ว่าโควต้าในส่วนของงานโซลาร์ฟาร์มนะครับหน่วยงานราชการสหกรณ์เนี่ยใครจะได้เท่าไหร่ยังไงบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันใกล้แล้วแล้วก็เอลเบิลเนี่ยมันจะเริ่มมานะครับก็สยาม
อืม ค่ะ อืม
นะครับ
สยามก็เล่นยากนะขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละจะหลุดสามบาทด้วยแหละเมื่อเช้าอ่ะ
ครับ ครับ
อืมอ่ะตามกันมาตั้งแต่สี่บาทยันสามบาท
สู้ต่อครับ
โอเค <laughs> ได้ค่ะปิงอ่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียด